สวัสดีครับผมลีโอจากช่องปักจิ้ม Channel นะครับวันนี้ผมก็เตรียมมาจะแยกต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไม้มงคลชนิดนี้คืออะไรครับ
สวัสดีครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังฝนตกนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอต้นไม้มงคลที่มีใบสวยงามอีกชนิดหนึ่งนะครับ มาดูกันครับคือต้นอะไรครับ ถึง เขามีชื่อว่าต้นเอื้องทองนะครับ หรือกนกลายไทยนะครับ เป็นไม้ทรงพุ่มที่มีใบสวยงามลักษณะใบสวยงามมากเลยครับใบมีลักษณะทรงรีอวบเรียวปลายแหลมนะครับเนี่ยฮะ สีสันของใบสวยงามมากนะครับก้านกระดูกใบจะเป็นสีเหลืองนะครับเนี่ยฮะ เป็นขั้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 นนะครับแล้วจะมีสีเขียวเป็นลาย ของใบนะครับ สวยงามมากนะครับ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นกระดูกใบนูนออกมานะครับ นี่ เป็นต้นไม้ที่มีใบสวยอีกชนิดหนึ่งนะครับ แต่บางที่ก็เรียกกนกลายไทยนะครับ แต่ผมเรียก เอื้องทองดีกว่าครับเพราะกนกลายไทยนี่ มันจะมีความซ้ำของไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับนี่ดูลำต้นจะเป็น นี่ฮะมาดูลำต้นนะครับ ลำต้นจะเป็น ขาวอมแดงๆนะครับบางอันก็แดงเลยนะครับเนี่ยบางต้นสีแดงนะครับ สีชมพูเลยฮะเป็นข้อเป็นชั้นๆนะครับ ใบจะออกตามข้อเนี่ยฮะนี่ครับเดี๋ยวครับผมให้ดูลำต้นโคนด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับเนี่ย ถ้าลำต้นแก่เนื้อแก่แล้วของลำต้นนะครับ จะเป็นสีเขียวอุ้มน้ำอย่างนี้ครับเขียวออกขาวๆเขียวๆนะครับ แล้วจะมีความสากนะครับอย่างเงี้ยมีขนนิดๆนะมีความสาก แต่ถ้าเป็นก้านอ่อนๆมาเขาจะเป็นสีแดงนะครับนะฮะ ดูนะครับ อุ้ย แล้วต้นมีลักษณะเปาะอวบน้ำเปาะนะครับเนี่ย เปาะนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยว ค่อยหักนะฮะเดี๋ยวแล้วเรามาดูดอกกันนะครับนี่ดอกแล้วครับ แต่มันจะมีอันนี้ดอกมีเพี้ยติดนิดหน่อยนะครับเนี่ยดอกจะเป็นอย่างนี้ครับเป็นทรงช่อนะฮะ คล้ายๆดอกกล้วยไม้นะครับ แล้วก็ แต่เขาจะบานออกแบบนี้นะครับเนี่ยฮะตรงยอดนะฮะเป็นป่องออกมาแล้วมีเกสรออกมาเป็นดอกสีเหลืองนะครับเป็นกลีบดอกจะเป็นสีแดงนะครับเนี่ยฮะสวยงามมากเลยครับ แต่ตัวนี้จะเป็น เพี้ยเกาะหน่อยนึงนะครับเนี่ยฮะจะมีเกสรออกมาจาก ยอดป่องของดอกนะครับนะฮะ เป็นป่องครับ จะมีเกสรแล้วผึ้งจะมาเอาเกสรจากต้นนี้ไปนะครับนะฮะเป็นช่อ สวยงามมากเลยครับเนี่ยฮะ ไม่ใช่ว่าเห็นดอกกันง่ายๆนะครับ ผมแนะนำนะครับ มาตกแต่งสวนก็สวยไปอีกชนิดหนึ่งนะครับนะมีทั้งเข้มทั้งอ่อนนะครับ สลับกันไปครับใบนี้เข้มเขียวเข้มเยอะ ใบนี้ก้านกระดูกเหลืองเยอะก็สลับกันไปของลำต้นครับ ใบจะออกตรงยอดของกิ่งนะครับก็ออกเป็นชั้นๆนะครับนะฮะแล้วขึ้นไปเป็นชั้นก็ออกตามข้อของกิ่งเป็นของยอดนะครับอย่างเงี้ยฮะพอออกตรงข้อปุ๊บ ก็แทงยอดออกมา พอยอดมาปุ๊บก็แทงมาเรื่อยๆนะครับ ลักษณะดินที่เขาชอบนะน่าชอบสุดก็คงเป็นดินร่วนซุยที่อมน้ำหน่อยนะครับ ดินเหนียวเขาก็อยู่ได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ปลูกอยู่ริมบ่อนะครับ เขาเป็นพืชที่ชอบความชุ่มชื้นอีกชนิดหนึ่งนะครับ รดน้ำบ่อยๆก็ใบก็งามนะครับถ้าปล่อยเขาแห้งมากๆก็อาจจะทำให้เขาตายไวนะครับเพราะว่า ผมเคยปลูกใส่กระถางไว้แล้วลืมดินแห้งไปสักแค่วันเดียวเขาก็น็อกตายเลยครับแต่ ถ้าเขาอยู่กับดินที่มีความชุ่มชื้น เจอแดด จัดๆเขาก็อยู่ได้นะครับและใบเขาจะเปล่งปลั่งสวยงามอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยฮะเป็นไม้ที่มีใบค่อนข้างที่ เนื้อเดี๋ยวผมบอกว่าเนื้อเขาเปราะหน่อยนะครับเนี่ย นะฮะแล้วใบก็ ใหญ่เท่าหน้าผมเลยนะครับ ส่วนการขยายพันธุ์ของเขานะครับ ก็คือการตัดปักชำครับ ชำง่ายๆครับหักกิ่งตามข้อนะครับหรือวิธีการแยกหน่อจากลำต้นด้านล่างนะครับบางทีเขาแทงยอดต้นใหม่มาจากโคนแล้วก็ เสียบแล้วก็แยกออกมาปลูกเพาะได้นะครับส่วน ขยายพันธุ์วิธีง่ายๆคือเพราะเขาเป็นไม้เนื้อเปราะนะครับอย่างเงี้ยที่ผมบอกทีแรกแต่ว่าจะหักให้ดูตอนนี้นะครับเนี่ยฮะ เวลาเขาโดนอะไรแรงๆเขาหักง่ายครับเนี่ยเปาะตามข้อนะครับ อย่างเงี้ยครับอุ้ย มดเอฟเฟกต์เยอะ นะฮะแล้วก็หักมาแล้วครับเนี่ย ครับ ไม้เขาต้นเขามีน้ำอุ้มอยู่ในตัวอยู่แล้วครับแล้วก็ตัดข้อปากฉลามไปปักนะครับเอาใบออก ให้เหลือแค่ยอดนี้ก็พอครับเนี่ยฮะ ส่วนต้นนี้ ผมปลูกไว้ ริมขอบสระนะครับขอบบ่อเพื่อเขาจะได้โดนความชุ่มชื้นโดยที่เราไม่ต้องรดน้ำต้นไม้เลยนะครับ ถ้าท่านมีบ่ออยู่ที่บ้านหรือเกี่ยวกับสระทางน้ำไหลท่านปลูกตรงขอบของสระของบ่อตรงนั้นได้เลยนะครับแล้วก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าปลูกใส่กระถางควบคุมเขาไว้นะครับเขาจะขยายพันธุ์ยากหน่อยครับจะไม่ค่อยโตนะครับถ้าเขาลงดินได้ดินชุ่มชื้นร่วนซุยมีน้ำชุ่มชื้นเขาจะแตกต้นไวนะครับแล้วก็ขยายพันธุ์ไวนะครับแตกแทงกิ่งออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็สามารถแบ่งออกไปขยายพันธุ์ได้ง่ายกว่าการที่อยู่ในกระถางนะครับผมแนะนำนะครับ ต้นนี้เขาค่อนข้างที่ชอบความชุ่มชื้นนะครับ แดดเจอแดดจัดแดดลำไรเขาอยู่ได้หมดนะครับแต่ขอให้ดินมีความชุ่มชื้นบางคนก็นิยมนะครับไปประดับสวนตามรั้วนะครับ รั้วบ้านรั้ว ทางเข้าบ้านประดับสวนตามขอบบ่อตามรั้วตามกำแพงได้หมดนะครับต้นนี้นะครับเพราะว่าเขามีสีสันอันสดใสดึงดูด ของคนที่เข้ามาในบ้านนะครับ ต้นเอื้องทองนะครับหรือกนกลายไทยนะครับ ลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับ ดอกของเขานะครับถึงจะมีเกสร มีความสวยงามแต่เขาไม่มีกลิ่นนะครับ ไม่มีความหอมไม่มีกลิ่น นะครับ ยังไงก็ขอเพื่อนๆมีน้ำใจฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ